ครับกลับมาสู่ช่วงที่สามกันแล้วนะครับผู้ชมครับแน่นอนครับเดี๋ยวว่าเราจะไปลงมือนะครับดูขั้นตอนการทำมีดของพี่เกษมกันนะครับแต่ก่อนที่เรานะฮะจะไปดูขั้นตอนการทำนะครับนี่นะฮะเราโฉบมาเห็นรถคันสวยๆคันนี้นะฮะนี่ เป็นรถที่เขาใช้ในการหากินถูกต้องไหมพี่
ถูกครับถูกเอ่อไปเวลาไปขายของ
คันนี้ไปทำอะไรบ้าง เวลาไปขายของ
แล้วก็ใช้ ไปเรื่อยแล้วแต่เราเลย
ครับผมรถคันนี้ต้องบอกว่าอาจจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้เพราะว่าสีอาจจะเหมือนคันอื่นนะผู้ชมครับแต่ว่าการแต่งรถที่นี่นะสไตล์เหมือนใครครับเป็นสไตล์มีดนี่ผู้ชมครับหน้ารถเนี่ย มันมันเป็นยี่ห้อรถอะไรครับเนี่ยพี่เกษม <laughs> อันนี้เอามีดด้ามเล็ก
ดำเล็กฮะ
มาทำมันไขว้กัน นะฮะโดยการที่เราเจาะน็อตเข้าไปตรงกลางแล้วก็ติดไว้ให้มันแน่นเวลาขับไปไหนมาไหน
อ่า
คนเห็นจะได้รู้ว่า
เราทำมีดขาย
ทำมีดขายนะฮะหลายคนนะครับที่ขับผ่านไปบนท้องถนนนะฮะอาจจะไปเจอพี่เกษมติดไฟแดงหรือว่าสวนกันเส้นไหนนะฮะไม่ใช่พี่เกษมเป็นตำรวจกองปราบปรามหรือว่าอะไรทั้งสิ้น ทำมีด อย่างนี้อย่างนี้โดนตำรวจปุ๊บเรียกไหมฮะ
ไม่ไม่เคยโดนเรื่องนี้เลย
ไม่เคยโดนนะฮะตำรวจเคยชมไหมบอกว่าเฮ้ยพี่เกษมแต่งรถเท่ว่ะผมแต่งให้ผมบ้างดิ <laughs> อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของรถพี่นะ
ฮะเอกลักษณ์ฮะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านด้านในกันบ้างดีกว่าครับผู้ชมผู้ชมครับดูด้านหน้า เหมือนรถธรรมดานะผู้ชมครับ ก็อาจจะมีพระเครื่องนิดนึงนะฮะไว้กันเขาเรียกว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจถูกต้องไหมพี่เกษม
อ่าใช่ครับ
เวลาขับรถจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับก็เป็นพระเครื่องมีเครื่องรางของขลังกันไปนะฮะปึ๊บด้านหลังผู้ชมครับปึ๊บเข้ามาให้อย่างนี้โอ้โห นี่มัน จะไปออกศึกที่ไหนอะ <laughs> อันนี้เป็นมีดที่เวลาพกไปไหนมาไหน
เอาไว้เวลาขายเอาไว้ไว้ขายเวลาคนสนใจ
ครับครับไปออกงออกงาน
เอางานแล้วก็เอาเนี่ยติดไปเนี่ยติดไป
ครับอันนี้ก็จะเป็นนี่ฮะโซนมีด
นี่นี่ส่วนน้อยนี่แค่ส่วนน้อยนะ
นี่คือส่วนน้อยแล้วนะฮะ
อ่าส่วนน้อยเอาติดมานิดนิดหน่อยหน่อย
ก็จะมีมีดหลายไซส์นะไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะฮะ
บอกมีดพร้อมมีปอกขายด้วยอะไรเงี้ย
มีดขายพร้อมปอกนี่เป็นวิธีการเก็บมีดอย่างหนึ่งต้องใส่ปอกดีกว่า
ใส่ปอกทุกมีดทุกอันต้องใส่ปอกฮะไม่ใส่ปอกมันก็จะโดนนู่นโดนนี่เสียของหมด
ครับครับ ใส่หนังสือพิมพ์ไม่เอา
ไม่เอา
นะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะผู้ชมครับในรังก็โอ้โห
มีมี
เป็นมีดนะฮะ มีดอีกเพียบเลย
มีมี
โชว์กันเลยโอ้โห
เยอะแยะ
<laughs> ไม่เคยโดนตำรวจเรียกแน่ๆนะ
ไม่โดนนะ
โอ้โหนี่ผมว่าหลายข้อหาแล้วนะพี่ พกมีดในยามวิกาลหรือว่าอะไร
เยอะแยะมีเยอะแยะ
<laughs> อุ้ย มีเป็นประมาณสักสามสิบสี่สิบเล่มได้
ได้
นะฮะ
ได้
ก็เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดปัญหาอะไรใช้มีดช่วยได้
อ่าช่วยได้
ป้องกันตัวเองนะฮะ เอาละครับก็นี่เป็นแค่ขำๆนะผู้ชมครับไฮไลท์ของเรานะฮะวันนี้ก็คืออยู่ตรงนี้ครับที่เราคุยเมื่อเบรกที่แล้วนะครับว่าพี่เกษมบอกว่าเดี๋ยวไปดูรถผมไม่ได้เขาต้องการโชว์ตรงนี้ครับ ไม่มีอะไรปึ๊บเข้ามานู่นนะครับปุ๊บโอ้โห พี่เกษมเดี๋ยวเราไขว้กันอย่างนี้เหรอนี่มันด้ามใหญ่ไปป่ะพี่
ไม่พอดีเลยอ่ะ
นี่คือพอดีเลยเหรอโอ้โหนี่เป็นมีดไซส์ใหญ่มากนะผู้ชมครับผมอนุญาตไปขึ้นมาดูเลยแล้วกันนะฮะผมเป็นคนที่ชอบอย่างนี้อยู่แล้วด้วยนี่คุณผู้ชมครับก็ ตัวมีดนะคุณผู้ชมครับถ้าเราเห็นนะฮะก็จะมีความเลื่อมความใสอยู่สแตนเลสนะฮะใสอยู่ไม่เกิดสนิมนะฮะถ้าเราไปเปรียบเทียบ
สแตนเลสสแตนเลส
กันแล้วนะคุณผู้ชมครับโดนฝนทุกวันตกทุกวันจริงๆเนี่ยถ้ามีดเราไม่ดีเป็นสนิมแน่นอนแต่ที่นี่เนี่ยนะคุณผู้ชมครับเราเห็นเลยว่ามีดไม่เป็นสนิมแต่ว่าอันที่เป็นสนิมคืออะไรรู้ไหมฮะน็อต
เป็นสนิม น็อต
น็อตที่พี่ติดไว้ <laughs> สนิมขึ้นแล้วแต่มีดนี่ยังกิ้งอยู่เลยนะฮะด้ามเดิมนี่ยังโอเค
หลายปีแล้วยังไม่เคยถอดมาขัดเลย
อันนี้อันนี้กี่ปีแล้วฮะ
นี่ทั้งรถคันเก่าเลยนะถอดจากรถคันเก่ามาก็สิบสามสิบสี่ปี
สิบสามสิบสี่ปีอ๋อนี่คือติดตั้งแต่คันเก่าแล้ว
น่าจะแล้วนะ คันเก่า
แล้วก็ถอดจากคันเก่ามาคันใหม่อืมเคยเคยไปจอดไว้แล้วเคยแบบว่ามีคนมาถามเราแล้วไหม
มีคนมาถามมันมาถามแล้วเราก็ เอามีดในรถให้เขาดูถ้าเขาสนใจเขาก็ซื้อมีดในรถเรา
อ๋อคือเอามีดให้เขาดู
นะ
นะฮะมีไม่กลัวโดนขโมยเหรอพี่อย่างนี้
โอ้โหแล้วติดน็อตหลายตัวมันยากขนาดผมถอดเองก็ถอดยากเลย
เดี๋ยว ถอดถอดไม่ออกแน่นอนคือวิธีการที่จะถอดก็คือมีอยู่ทางเดียวนะฮะคือพี่เกษมต้องไม่อยู่สักสองสามวันแล้วเขาก็จะเอาเลื่อยเอาเลื่อยมา
ตัด
มาตัดก็ว่ากันไปนะฮะโอ้โหแต่ทั้งนี้ซื้อดีกว่าเนาะอุดหนุนพี่เกษมดีกว่าจริงๆอะราคาขายกันถูกขนาดนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับผู้ชมครับที่ทำให้ผมได้ดูนะครับว่า
ไม่แพงไม่แพง
รถคันนี้ไม่ใช่เอ่อ รถที่เหมือนคนอื่นก็คือนี่นะฮะ ไม่ใช่รถที่มาพกมงพกมีดโดยผิดกฎหมายไม่ใช่นะครับเพราะว่าด้านหลังก็จะบอกเลยนะครับว่ารับมีดกรรไกรนะฮะจำหน่ายมีดพุทธมณฑลสายสามศูนย์แปดหกครับเจ็ดเก้าหกสี่ห้าเจ็ดหนึ่งโทรมาหาพี่เกษมกิ้งเดียว
ฮะ
ซื้อมีดสวยๆไปเลยในราคาไม่แพงโอเคพี่ตอนนี้ก็ได้ดูรถกันไปแล้วนะฮะสวยงามมากเลยนะฮะก็อยากจะ ให้พี่เกษมสอนวิธีการทำแล้ววันนี้จะสอนอะไรเราได้บ้างครับ
เออเดี๋ยวก็ไปดูการทำ
กับ
ไปดูการทำที่ที่บอกไว้ตั้งเมื่อเมื่อกี้
ครับผมต้องมีอุปกรณ์อะไรไหมฮะหรือว่าตัวเปล่า
เดี๋ยวมีอะไรมาปิดจมูกสักหน่อยก็ดี
ปิดจมูกเพราะว่ามันจะมีเศษ
มีเศษปิดปิวเข้าจมูกเนี้ยนะ
เวลาเวลาเวลาเราใช้มีดสมัยก่อนเนี่ยก็เขาทันคำก็จะมีการตีตีเราไม่ใช่อย่างนั้น
เราไม่ใช้เราใช้มันทำได้สองอย่างแต่วันนี้จะทำสแตนเลสให้ดู
สแตนเลสคือไม่ไม่มีการตี
ไม่มีการตีคือเจียอย่างเดียว
ใช้เจียอย่างเดียวต้องมีผ้าปิดนิดนึง
นี่นะเดี๋ยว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 ผมไปเอาผ้าให้นะ
ด้านไหนครับด้านไหน โอเคครับเดี๋ยวเรารอพี่มาผ้าเดี๋ยวเราตามกีไปด้านในเลยครับอ๋อแล้วครับผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับตอนนี้ผมอุปกรณ์พร้อม
เชิญครับครับ ครับเข้าเลยฮะ
ก็มีเป็นอันนี้ไว้คุม
ผมเอากันฝุ่น
กันฝุ่นแล้วก็แว่นตาก็อาจจะกันฝุ่นเข้าตานิดนึงนะฮะคุณผู้ชมหลายหลายท่านจะงงว่าผมจะแอคหล่อหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะเราก็เราเป็นการ
ฮะใช่ฮะ ได้ฮะ
save ตัวเองนะฮะเพราะว่าเข้ามาข้างในแล้วโอ้โหนี่ครับได้เฮ้ยกลิ่นอะไรครับพี่ มันเป็นกลิ่นอะไรอะเศษผงอันนี้ชี้ให้ผมดูครับโอ้โห อันนี้ใหญ่กว่าด้ามที่เราโชว์ด้านในอีก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เมื่อกี้
โอ้โหนี่อันนี้จัมโบ้มากเลยอ่ะอันนี้ใกล้เสร็จยัง
ใกล้แล้วแต่ไม่ใส่
โอ้โหนี่มันเป็นฟันปลาเลยเนี่ย โอ้โห โหโหดมากเลยพี่น่าจะซื้อไปแบบว่า ไว้แต่งบ้านให้พ่อผมซะหน่อยนะฮะพี่
ฮะไปดู
ก็นี้เป็นด้านในฮะก็จะเป็นบรรยากาศของเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆโรงกลึงหรืออะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจใช่ไหมพี่ ใช้ใช้ใช้ชื่อห้องนี้ว่าอะไรครับพี่เกษม
นะฮะแต่ผมจะเจีย ห้องทำงานฮะ
ห้องทำงานอยู่อยู่ใช้เวลาอยู่ห้องนี้ประมาณกี่ชั่วโมงต่อวันครับ
ประมาณสี่ห้าชั่วโมง
สี่ถึงห้าชั่วโมงเลย
ฮะ
อือหือกับห้องนี้นะฮะก็ต้องมีการเขาเรียกว่ารักษาความปลอดภัยกับตัวเองหน่อยนะฮะขั้นตอนแรกเลยพี่เกษมในการทำเนี่ย
อ่า
<coughs> นี่ทำจะวันนี้จะทำอะไรให้ผมดูก่อน อันนี้คือเราตัดแล้วตัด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 เรียบร้อยแล้ว
ผมจะ ตัดได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมผมจะเจียคม
ครับ
ตัวนี้ซ้อร่องแล้วนะฮะซ้อร่องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำลายขึ้นอย่างเดียว
เสาะร่องแล้ว อ๋อนี่ร่องข้างในเราเราเราทำแล้วนะฮะที่บอกว่าเป็นร่องที่เท่ที่สุดนะฮะ
เอาละ อ่า
แล้วก็นี่เราจะเจีย
เดี๋ยวผมจะเจียคมให้ดู
เจียให้ดูนะฮะอ่าเจียคมให้ดูนะครับซึ่งตรงนี้มันยังยังไม่คมเลยนะฮะ
ไม่คมไม่มีคมฮะ
ฮะแล้วผมยืนตรงไหนได้บ้างครับผม
ตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นดีกว่า
อ่าให้ผมหลบหน่อยนะ
เสียงมันจะดังเลยนะฮะ
ครับอันนี้ผมไม่ไม่ไม่โดนอะไรนะพี่นะ
ไม่โดนไม่โดน
ไม่กระเด็นใส่ผมนะ
มาอยู่ข้างหลังผมดีไหม
ข้างหน้ามันจะมี
มันจะปลิวด้านนี้
อ๋อผมอยู่ข้างหลังดีกว่านะฮะได้ได้ครับ
เอานะ จะทำแล้ว
ครับผม โอ้โหคุณผู้ชมผมผมค่อนข้างเสียวนะฮะตอนนี้ว่า มันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวพี่เกษมด้วยตอนนี้ โอ้โหต้องบอกว่าช่วงที่พี่ทำเนี่ยนะฮะ ใจผมนี่ขาดลงไปร้อนๆว้าเครื่องมันดังมากผมเสียวมากเลยพี่โอ้ยอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
นี่เสร็จข้างหนึ่งเสร็จอีกข้างหนึ่ง
โอ้ยเหงื่อเหงื่อผมแตกเต็มเลยผมตื่นเต้นมากอันนี้คือเสร็จไปแล้วข้างหนึ่ง
ร้อนนะร้อนนะ
ผมจับไม่ได้นะเพราะว่าร้อนพี่จะทำอะไรอีกข้างหนึ่งอ๋อข้างโน้นใช่ไหม
ฮะ
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่โชว์เลยแล้วกันเดี๋ยวผมผมผมพอออกนะพี่นะ เอาละอันนี้คือเจียคมทั้งสองด้านเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่เกษมอันนี้ก็คือแบบโอ้โหลักษณะมันผมรู้สึกว่าค่อนข้างคมแล้วอาจจะร้อนนิดนึงนะฮะแล้วก็มีความดำๆนี่คือมันไหม้
อ่า อ่า ไม่เดี๋ยวเวลาขัดเงาเวลาขัดเงา
ขัดเงาไอ้พวกนี้จะหลุดออกไป
รถมันจะขาวหมดเลย
อ๋อครับขั้นตอนต่อไปครับพี่พอเราเจียคมเสร็จแล้วเราจะทำอะไรต่อนี้
จะซ้อร่องจะซ้อร่องให้ดู
เซาะร่องโหมันนานป่ะพี่ผมรู้แล้วมันจะยากอ่ะ
ไม่ไม่ยากอ่ะ
นานไหม
ไม่ไม่นานไม่นาน
ไม่นานแป๊บเดียวเลยใช่ไหมเอาโชว์เลยโชว์เลยพี่
เราจะทำให้ดู
โอ้โห นี่ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะพี่ผมอยากจะพูดคำนึงว่าพี่เกษมเก่งมากคือมันเป็นงาน handmade เลยนะ
งานให้ไม่ได้เลย
ทำเองคือแบบทำเองทุกอย่างเลยอะแล้วผมก็รู้ว่าวันแรกครั้งแรกเลยนะครับว่าการทำมีดเขาต้องทำกันอย่างนี้ โอ้โหแป๊บเดียวเสร็จเลยนะทำร่องนะฮะเอาต่อไปทำอะไรต่อพี่
ใช่ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วคือไปขัดเงาอย่างเดียว
อ๋อนี่คือใกล้เสร็จแล้วเหรอ
นี่เสร็จแล้วคือนี่นี่เหมือนกับว่างานตอนนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เหลือขัดเงาใส่ด้าม
แล้วก็ เรามันจะเป็นอย่างที่เห็นน่ะ แล้วก็ใส่ด้ามก็ไม่มีอะไรแล้วก็แค่นี้แหละ
อ๋อ ถ้าขัดเงานี่ใช้เวลานานไหมพี่
ขัดเงาใช้เวลานานมันฟุ้ง
มันฟุ้งเหรอฮะ
มันฟุ้ง
โชว์สักนิดได้ไหมหรือว่าไง
ไม่มีที่ตรงนี้ไม่มีที่ขัดเงาเราไม่ได้ขัดที่นี่มันฟุ้ง
อ๋อไม่มีที่ขัดเงาอ๋อครับครับก็อันนี้คือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปโชว์การใส่ด้าม
อืม
ด้านในดีกว่าเราข้ามการขัดเงาไปเพราะว่ามันใช้เวลานานใช่ไหมพี่เอาโอเคครับแต่ว่าต้องไปใส่ในในบ้านพี่ใช่ไหม
ใช้เวลานาน นะตรงนั้น
เอาโอเคครับเดี๋ยวตามไปเลยครับไปดูการใส่ด้ามมาจากคุณผู้ชม พี่เกษมนี่คือจะทำอะไรครับทีนี้
ผมจะเชื่อมด้ามครับ
ตัวด้ามเดี๋ยวก่อนเอาหยิบให้ดูก่อนด้ามคือเป็นลักษณะยังไงฮะ
เชื่อมเชื่อมเชื่อมน็อตใส่ด้ามเนี่ย
อ๋อ เอาด้ามเหล็กมาเชื่อมกัน เรียบร้อยแล้วพี่เกษมโอ้โหแดงมากอันนี้คือเชื่อมให้มันติดกันเรียบร้อย
อันนี้
นี่ก็ต้องใส่ด้าม
แล้วก็ใส่ด้าม
ครับ
มีด้ามนี้นะด้ามที่สวม
ครับ ใส่เข้าไป
แล้วก็ตัวล็อก
ครับ
พอเสร็จแล้วก็ ตัวสำเร็จอะตัวสำเร็จอยู่ไหนนะตัวสำเร็จตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่จะอยู่นะบนหน้าหน้าหยิบมาหยิบมาตัวนั้นมา
ปึ๊บ
พอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ครับคือว่าพอเชื่อมเสร็จปุ๊บเอานี่ติดกันแล้วก็ใส่น็อตตอนท้ายครับ
ใส่ตัวนั้นตัวท้ายเท้าท้าย
ตอนท้าย
แล้วก็ล็อก
ก็จะเป็นลักษณะนี้
ล็อกตัวนี้
ถ้าเราไปเห็นตามท้องตลาดขายในราคาที่กี่บาทครับ
เป็นพันนะตัวนี้
เป็นพันแต่ถ้ามาซื้อกับพี่ขายเท่าไหร่
เจ็ดร้อย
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 แม่เจ้าคุณผู้ชมครับใครจะเชื่อว่า มีดสวยขนาดนี้นะคุณผู้ชมครับ ความคมความสวยความละเอียดของงานที่สำคัญเป็นงาน handmade อย่างนี้นะฮะ
มีปอกพร้อมนะมีปอก
มีปลอกพร้อมนะคุณผู้ชมครับปลอกนี่ก็เป็นหนังแท้ด้วย
มีหนังแท้หนังเทียมนะมีมีอะไรแล้วแต่
ครับขายกันแค่เจ็ดร้อยเท่านั้นนะครับไม่มีที่ไหนแล้วนะฮะก็มีกันที่นี่นะพี่เกษมเท่านั้นนะครับโอ้โหกับงานโอท็อปสามดาวถูกต้องนะพี่เอาเป็นว่าให้ฝากหน่อยละกันครับคุณผู้ชมสนใจนะครับอยากจะได้มีดสวยๆงามๆมีราคาถูกคุณภาพดีแล้วก็อาจจะอยากจะปรึกษาเรื่องราวของการทำมีดจะปรึกษาพี่ได้ติดต่อที่เบอร์ไหนครับผม
ใช่ครับ ติดต่อที่ศูนย์แปดหกเจ็ดเก้าหก
ครับ ครับ
สี่ห้าเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
อยู่ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจซอยสามสิบเก้านะครับ
หมู่บ้านเศรษฐกิจซอยสามสิบเก้านะครับใครที่แวะเวียนมาผ่านทางนี้ก็แวะเข้ามาซื้อกันที่บ้านได้ด้วย
ซอยสามสิบเก้าครับ นะราคาไม่แพงครับราคานี้ถูกมาก
ถ้าบอกว่ามาจากรายการสารพันอาชีพนะครับผู้ชมครับพี่เกษมว่ามีราคาพิเศษให้ด้วยนะอ่าใครสนใจนะครับรีบโทรเข้ามานะครับสั่งจองกันได้นะครับบอกว่าของดีมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับสุดท้ายจริงๆมีก่อนลาจากลากันไปนะครับให้พี่เกษมได้ฝากแง่คิดฝากกำลังใจถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยครับที่เขากำลังประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ครับอยากจะมีความสำเร็จอยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพที่เขาทำเนี่ยต้องทำยังไงครับพี่เกษม
เราต้องตั้งใจนะฮะตั้งใจทำเราชอบอะไรคือทำทำแบบนั้น
ครับ ครับ
เราชอบมีดเราก็ทำมีดชอบงานไหนที่เราถนัดเราก็ทำอย่างนั้นมันถึงจะมันถึงจะแน่นอน
ครับ อืม
ถ้าเราไม่เราไม่ไม่ถนัดในทางนี้เราก็อย่าทำทำอย่างอื่น
ครับ
เราทำในงานที่เราถนัด
ครับ ขอให้
งานถึงจะออกมาได้สวยถึงถึงได้ดี
งานถนัดแล้วก็เป็นงานที่เราชอบ
อืม
ถึงจะทำให้งานของเรามาได้ดีแล้วก็สวยงามขนาดนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เกษมมากนะครับที่มาพูดคุยมาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับโอ้โหแล้วก็อีกเป็นอีกชีวิตหนึ่งนะครับที่ได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับทำงานอยู่ๆนะฮะวันละร้อยสองร้อยวันละร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะฮะเขาพลิกตัวเองครับออกจากบริษัทครับแล้วก็มาทำกิจการของตัวเองนะครับและได้สูงสุดนะครับเคยทะลุเกือบแสนด้วยอ่าแต่ตอนนี้เนี่ยหลักหมื่นกว่าๆหลายหมื่นเลยทีเดียวนะฮะก็ขอให้พี่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ต่อไปนะครับขอบคุณพี่เกษมมากครับ
อ่าใช่ใช่ครับ อ่า ครับ อ่าอ่าฮะ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมท่าไหว้ถ้าผมด้วย คุณ <laughs> ผู้ชมครับเวลารายการของเรานะครับยังไม่จบลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับยังมีข่าวสารประชาสัมพันธ์จากกรุงเทพมาฝากด้วยแล้วกันนะครับอดใจรอครู่เดียวครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันครับ